สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ Suzuki Swift รุ่น GLX ครับราคา 637,000 บาท เป็นรุ่นท็อปครับสำหรับคันที่จะเอามาให้ชมก็จะเป็นสีเทาครับผมก็จะเป็นโมเดลปี 2023 ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าตารอบคันแล้วก็ภายในนะครับว่าตัวรถเดิมๆนะครับจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น Swift รุ่น GLX ครับเป็นรุ่นท็อปราคา 637,000 บาทครับผมสำหรับ Swift นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1,200 ซีซี 83 แรงม้ารองรับน้ำมัน 91 95 แล้วก็ E20 ครับสำหรับในส่วนของไฟหน้าของ Swift รุ่น GLX ก็จะเป็นไฟแบบ LED ครับโดยตัวไฟนะครับสามารถปรับระดับขึ้นลงสูงต่ำได้ด้วยครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับในส่วนของบริเวณกระจังหน้าก็จะมีลักษณะเป็นแบบตารางนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเส้นโครเมียมตัดเข้าไปตรงบริเวณตรงกลางครับแล้วก็จะมีตัวโลโก้ Suzuki ที่เป็นสีโครเมียมเช่นกันครับก็ทำให้รถมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถของ Swift รุ่น GLX กันต่อเลยครับสำหรับ Swift รุ่น GLX ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาด 16 นิ้วครับผมขอบยางจะอยู่ที่ 185/55 R16 ครับ สำหรับไฟเลี้ยวของ Swift รุ่น GLX นะครับจะอยู่ที่บริเวณหูกระจกมองข้างครับแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจอัจฉริยะแบบ Keyless Push Start ครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับผม ก็สวยงามนะครับแล้วก็น่าใช้งานมากๆครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับเวลาเรากดปลดล็อก1ครั้งนะครับจะเป็นการปลดล็อกที่ประตูฝั่งคนขับบานเดียวครับแต่ถ้าเรากดครั้งที่2นะครับก็คือจะเป็นการปลดล็อกประตูรอบคันครับประตูแถวที่1ประตูแถวที่2รวมไปถึงประตูฝั่งด้านหลังด้านท้ายด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเวลาเราพกกุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวนะครับหรือว่ากุญแจใส่กระเป๋าไว้นะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันนะครับการปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะครับผ่านปุ่มสีดำๆที่อยู่ตรงบริเวณด้ามมือจับได้เลยครับก็คือถ้าเราต้องการจะล็อกรถนะครับเราก็กดไปเลยครับ1ครั้งแต่ถ้าเราจะปลดล็อกรถเราก็สามารถกดไปอีก1ครั้งได้เช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านหลังของ Swift รุ่น GLX กันครับสำหรับไฟท้ายของ Swift นะครับก็จะเป็นไฟแบบ LED ครับเวลาเปิดก็จะมีลักษณะเป็นแบบรูปตัว C ครับก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ของ Swift เลยครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่3ครับมาให้ด้วยครับสำหรับตัวจุดกลมๆข้างๆไฟเบรกดวงที่3นะครับจะไม่ใช่กล้องหลังนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวฉีดน้ำนะครับมาทำความสะอาดกระจกบริเวณด้านหลังได้ครับ แล้วก็สำหรับกล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบริเวณที่เก็บสัมภาระท้ายรถของ Swift รุ่น GLX กันครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมข้อมูลให้กับลูกค้านะครับในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับเราสามารถปลดล็อกได้อีกวิธีหนึ่งก็คือจะมีปุ่มเล็กๆสีดำตรงนี้ครับผมตัวปุ่มนี้นะครับเราสามารถกดปลดล็อกและล็อกประตูด้านท้ายได้นะครับในเวลาที่เราพกกุญแจอยู่กับตัวครับผมก็คือสามารถใช้งานได้เลยครับไม่ต้องหยิบกุญแจออกมากดปลดล็อกครั้งที่2เหมือนตอนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สะดวกสบายมากๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Swift กันครับ สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะครับที่ใช้สำหรับเก็บสัมภาระก็จะมีความเพียงพอต่อการใช้งานครับผมสำหรับถาดปูท้ายนะครับอันนี้จริงๆตัวที่มากับรถเลยจะไม่มีนะครับแต่ว่าปกติเวลาลูกค้าออกรถผมก็จะแถมไปให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็กรณีที่เก็บสัมภาระไม่เพียงพอนะครับเราสามารถปรับพับเบาะลงไปได้อีกนะครับผมในอัตราส่วน 40-60% ครับ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้ ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับรถ Suzuki Swift ทุกรุ่นนะครับตอนนี้เขาจะไม่ได้แถมเป็นยางอะไหล่นะครับแต่ว่าจะมีเป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินมาให้แทนครับผม ก็สามารถใช้ได้ชั่วคราวนะครับแล้วก็ต้องรีบนำรถไป หาที่สำหรับเปลี่ยนยางแล้วก็ปะยางครับผม สำหรับอุปกรณ์แม่แรงก็จะอยู่บริเวณฝั่งขวานะครับในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบริเวณภายในของรถกันต่อเลยครับ สำหรับ Suzuki Swift รุ่น GLX นะครับก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 ลูกครับผม สำหรับเบาะของ Swift รุ่น GLX ก็จะเป็นแบบเบาะผ้าครับโดยตัวเบาะนะครับจะมีลวดลายที่เป็นแบบสปอร์ตครับผมแล้วก็จะมีรูปทรงที่โอบรับกับลำตัวผู้ใช้งานครับทำให้ผู้โดยสารนั่งได้อย่างสะดวกสบายครับแล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าให้กับลูกค้าได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของบริเวณคอนโซลด้านหน้าของ Swift รุ่น GLX กันต่อเลยครับผม สำหรับ Swift รุ่น GLX นะครับก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วครับตัวจอนะครับจะรองรับการเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธรวมไปถึง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยครับสำหรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับลูกค้าจะต้องเชื่อมต่อผ่านสาย USB เท่านั้นนะครับแล้วก็เสียบเชื่อมกับตัวโทรศัพท์ของลูกค้าครับก็ถึงจะสามารถใช้งานตัว Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผม ในส่วนของระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติครับผม สำหรับช่องจ่ายไฟเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่อง USB แล้วก็ HDMI มาให้ด้วยครับ สำหรับเกียร์ของ Swift ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับ ปุ่มใหญ่ๆด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนเกียร์ครับส่วนปุ่มเล็กๆด้านข้างนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดโหมดสปอร์ตครับ สามารถกดใช้นะครับในเวลาที่เราต้องการที่จะเร่งรอบเครื่องทำความเร็วให้กับรถ ในเวลาที่เราต้องการที่จะเร่งแซงได้ครับ เวลาที่เรากดใช้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปตัว S นะครับ บริเวณหน้าปัด ให้เราเห็นนะครับ ว่าเรากดใช้หรือว่าเราปิดใช้งานอยู่ครับผม นอกจากนี้นะครับตัวเกียร์นะครับก็จะมีตัวปุ่ม Shift Lock มาให้ด้วยครับ ตัวปุ่ม Shift Lock นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับที่กดค้างไว้นะครับ แล้วลากเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ N ครับเป็นเกียร์ว่าง โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทรถครับ ก็การใช้งานนะครับ เราสามารถใช้ในสถานการณ์ที่เราจอดรถขวางทางนะครับ หรือว่าจอดรถในห้างนะครับผมก็คือเราไม่ต้องสตาร์ทรถครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้แล้วก็ลากเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ N ได้เลยครับ โดยที่เราจะต้องมั่นใจนะครับว่ารถเราจะไม่ไหลครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานบนพวงมาลัยของ Swift รุ่น GLX กันครับ ว่าเขาจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างครับผม สำหรับฟังก์ชันการใช้งานบนพวงมาลัยของ Swift รุ่น GLX นะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้ครับ แล้วก็สามารถรับสายวางสายนะครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธผ่านพวงมาลัยได้ครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวปุ่มนะครับสำหรับเปิดปิดระบบ Cruise Control ครับ โดยระบบ Cruise Control นะครับจะเป็นระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติครับ ในเวลาที่ลูกค้าขับระยะทางไกลๆนะครับ สามารถกดใช้ได้ครับผม ก็สามารถช่วยลดอาการเมื่อยล้าให้กับลูกค้าได้ครับผมในระหว่างขับขี่ แล้วก็นอกจากนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ เราก็สามารถปรับระดับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยครับ โดยวิธีการนะครับเราจะต้องดึงสลักด้านล่างลงนะครับ แล้วก็สามารถ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ แล้วก็ดันเข้าดันออกได้ครับผม พอเวลาเราปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เหมาะกับสรีระการนั่งของเรานะครับ เราจะต้องดันตัวด้านล่างนะครับ ที่เป็นสลักนะครับ ดันกลับขึ้นมาให้สุดครับผม ก็จะเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start ครับผมก็จะใช้สำหรับในการสตาร์ทรถและก็ดับรถนะครับสำหรับ Swift ครับผมโดยปุ่มนี้นะครับเวลาเราจะสตาร์ทรถครับผมเราจะต้องให้เกียร์นะครับอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ P ครับแล้วก็เราจะต้องเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ไป1ทีครับผมมันถึงจะสตาร์ทรถให้ครับแต่ว่าในเวลาที่เราต้องการที่จะดับรถนะครับก็แค่ให้ตำแหน่งเกียร์นะครับอยู่ที่เกียร์ P ครับ เบรกไม่ต้องเหยียบนะครับเราแค่กดปุ่มนี้ทีเดียวครับมันก็จะดับเครื่องยนต์ให้เราครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับระบบ ID Link Stop ครับผมตัวปุ่มนี้นะครับเวลาเรากดนะครับมันจะขึ้นเป็นรูปตัว A แล้วก็มีคำว่า off บนที่หน้าปัดครับผม ก็จริงๆปุ่มนี้เราถ้าไม่ต้องการใช้นะครับเราสามารถกดปิดได้นะครับแต่ปกติมันก็จะเปิดไว้ครับผม ระบบนี้นะครับมันจะช่วยในการ ตัดการจ่ายน้ำมันชั่วคราวนะครับในเวลาที่รถจอดนิ่งนะครับเวลาที่ลูกค้าจอดติดไฟแดงอะไรแบบนี้ครับหรือว่ารถติดยาวๆแล้วเราจอดพักครับ เครื่องยนต์มันจะ ตัดการจ่ายน้ำมันชั่วขณะครับผม ในเวลาที่เราจอดนิ่งครับก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างอีกปุ่มนึงนะครับปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าครับผมก็สามารถปรับได้ทั้งหมด5ระดับเลยครับผม ระบบปรับกระจกของ Swift รุ่น GLX นะครับก็จะเป็นระบบแบบปรับไฟฟ้าครับผมก็สำหรับในส่วนของปุ่มกลมๆด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับมุมมองของกระจกมองข้างครับ สมมติเราต้องการที่จะปรับมุมมองของกระจกฝั่งด้านขวานะครับเราจะต้องหมุนตัวกลมๆนะครับไปทางตัว R ครับแล้วก็สามารถดันขวานะครับหรือว่าดันซ้ายดันขึ้นดันลงได้เลยครับผม ก็เป็นการปรับมุมมองครับใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับผม ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Suzuki Swift รุ่น GLX สีเทาครับราคา 637,000 บาทเป็นรุ่นท็อปครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1,200 ซีซี 83 แรงม้ารองรับน้ำมัน 9195 แล้วก็ E20 ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับผมก็มีบริการจองรถออนไลน์นะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ครับแล้วก็ส่งรถฟรีถึงบ้านเลยนะครับผม ก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับทางออนไลน์หรือว่าจะทางหน้าศูนย์นะครับก็จะให้เป็นโปรโมชั่นเดียวกันเลยครับสำหรับศูนย์ของผมนะครับจะอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับก็จะเป็น Suzuki BNT เท่านั้นนะครับผมยังไงหากลูกค้านะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้ในช่วงท้ายคลิปนะครับผมยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ 0939363930 ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ โชว์รูมของผมจะตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็น Suzuki BNT ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ